รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย60 กว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่ในใจไทยทุกดวง โครงการป่าไม้
การให้การศึกษานั้นคือการแนะนำส่งเสริมบุคคลให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่าน การกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดหมายในที่สุดให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัวออกมาใช้ให้เกื้อกูลตน เกื้อกูลผู้อื่น ได้โดยสอดคล้อง ไม่ขัดแย้ง เบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตนักศึกษาวิทยาลัยวิชาการศึกษา วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2516 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าปกดินสารคดีการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียง จากพระบรมราโชวาทข้างต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงชี้แนะเห็นถึงเรื่องความสำคัญของการถ่ายทอดความรู้นะครับ เพราะว่าความรู้ต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะส่งผลให้คนนะครับสามารถที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลสังคมต่อไปได้ เหมือนเช่นแขกรับเชิญเราวันนี้ที่เขาส่งเสริมในเรื่องของความรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับไปชมตัวอย่างก่อนครับ จากสถานพยาบาลที่คอยให้การรักษาผู้ป่วยในชุมชนคลองเรือ ได้รับการเปลี่ยนแปลงแนวคิดสู่การสร้างสุขภาพที่ดีขึ้นให้กับคนในชุมชน ที่สำคัญนะครับ เป็นแนวคิดที่อยู่ในพื้นฐานของความพอเพียง เขาทำได้อย่างไรทำอะไรบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอะ ก็ขี่ม้าเอาครับ ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
เราได้มีพ่อหลวง ขอตั้งปณิธานแทนหัวใจคนไทยทุกดวง
ตอนนี้นะครับเจฟฟี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเรือจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพนะครับควบคู่ไปกับเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียง จะไปด้วยกันได้ไงตามมาเลยครับ
เคสนี้เขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพช่องปากสงสัยอ้ำต้องช่วยฝากดูแลแนะนำเขานิดนึงเนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สุมาลีนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมทราบว่าที่นี่เนี่ยมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ คือมันเป็นยังไงครับคือมันเป็นปัญหาอะไรถึงต้องส่งเสริมฮะ
อ๋อ ค่ะก็เนื่องจากว่าเนาะปัจจุบันนี้ที่เราทราบกันอยู่ว่าสังคมผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างมีมากขึ้นนะคะแล้วก็ตำบลคลองเรือเนี่ยเป็นตำบลที่ใหญ่ตำบลหนึ่งมีประชากรที่กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย800กว่าคนนะคะแล้วก็จากปัญหาว่า ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการติดบ้านติดเตียงนะคะก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะและส่วนหนึ่งก็มีทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าเนาะก็มีปัญหาการฆ่าตัวตายค่อนข้างเยอะในกลุ่มผู้สูงอายุของเรา
โอ้
เราก็เลยจะต้องคิดหาแนวทางว่าเราจะส่งเสริมเขายังไงให้เขาสามารถออกมาร่วมใช้ชีวิตกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
เริ่มต้นยังไงครับ
ก็คือเริ่มต้นโดยการเราออกไปสำรวจเนาะว่าในชุมชนของเรามีใครบ้างนะที่ยังอยู่ติดบ้านติดเตียงแล้วเกิดภาวะซึมเศร้านะคะส่วนหนึ่งเราก็ใช้ ให้อสมนะคะไปชักชวนออกมาร่วมทำกิจกรรมที่รพสตของเราโดยเราจะจัดกิจกรรมเนี้ยเดือนละ1ครั้ง
ครับ เป็นยังไงครับกิจกรรมที่ว่าเนี่ยฮะ
กิจกรรมของเราก็คือส่วนหนึ่งตอนแรกมาก็เราก็เริ่มด้วยการตรวจสุขภาพให้ก่อนนะคะพอกลุ่มติดบ้านเนี่ยจะไม่ออกไปไหนเลยนะคะก็รวมถึงมีภาวะซึมเศร้าด้วยเราก็จะมีการตรวจสุขภาพให้ทุกเดือนนะคะรวมถึงเราก็จัดกิจกรรมให้ด้วยในเรื่องของการฝึกอาชีพนะคะประกอบกับผู้สูงอายุเนี่ยปัญหาเรื่องของเหน็บชาเริ่มมีนะคะจากที่เราตรวจสุขภาพแล้วก็พอเราแนะนำไปข้าวหากินยากจังเลยข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องเนี่ยมันหายากจัง
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยคิดว่า บ้านเราเนี่ยมีข้าวหอมนิลซึ่งเป็นข้าวที่มี
ข้าวหอมนิล
ข้าวหอมนิลค่ะเป็นข้าวอินทรีย์ที่มีวิตามินสูงนะคะแล้วก็มีสารอาหารที่มันมีประโยชน์เยอะนะคะ
ครับ ก็คือจะช่วยโดยตรงเรื่องเกี่ยวกับเหน็บชา
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งอะเราเอาข้าวตัวนี้มาก่อนแล้วก็เราก็มาสีเป็นข้าวกล้อง
อืม
ข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือโดยเรามี ผู้สูงอายุที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะเขามีความรู้ในเรื่องของการทำสีข้าวโบราณแล้วก็เอาไปจำหน่ายในกลุ่มทำให้มันมีการดึงกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มค่ะดึงเข้ามาอยู่ในกลุ่มแต่ว่าของเราก็ยังเจอปัญหาว่า
ครับ อืม
พื้นที่บ้านเราเนี่ยมันทำนาได้แค่ปีละครั้ง แล้วก็ข้าวตัวนี้มันข้าวอินทรีย์อะค่ะซึ่ง
ครับ ครับ
มันค่อนข้างจะดูแลยาก
ครับ
หน่อยค่ะนี้มันก็ ตัวนี้มันก็เลยไปไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ยังต้องดึงเขาอยู่
ครับ ครับ
ก็เริ่มมาคิดกันว่า เอ๊นอกจากเราจะทำข้าวเราจะทำอะไรกันต่อดีนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งปัญหาที่เราไปเจออีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของปวดกล้ามเนื้อ
ครับ
นะคะแล้วก็ปวดเมื่อยก็ชอบไปซื้อยาชุด หรือยาต้ม
ครับ
ยาหม้อค่ะหรือยาเม็ดลูกกลอนมาทาน
ครับ
แล้วก็เกิดอาการบวม เราไปเอามาตรวจเจอสารสเตียรอยด์เนี่ย
อื ม
ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ เราก็เลยต้องมานั่งมองกันว่า เอ๊ะ เราจะช่วยเขาได้ยังไง ประกอบกับโชคดีของเรามีนักการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ทรัพยากรในพื้นที่ของเรานี่ก็มีไม่น้อยที่เป็นเรื่องสมุนไพร เราก็เลยมากลุ่มกันทำเรื่องของการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพตามกลุ่มอาการของผู้สูงอายุ
อืมดีเลยครับเขาก็ดูแลสุขภาพนะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหน็บชาเรื่องข้าว
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของสมุนไพรต่างๆก็ช่วยได้ก็คือช่วยเขาโดยตรงแล้วเขาได้ทำเองก็เหมือนออกกำลังกายไปด้วย
ช่วยได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำเองใช้เองลดต้นทุนในครอบครัวสมุนไพรก็มีอยู่ในชุมชนของเราซึ่งหาไม่ได้ไม่ยาก
อ๋อ โอ้โฮดีเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูได้ไหมครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณเจฟมาดูเรื่องของการทำน้ำมันไพลก่อนนะคะ ก่อนอื่นแนะนำให้รู้จัก
นี่
พยาบาลของเราก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครั
ที่
ะ
บ
ดูแลชมรมผู้สูงอายุต่อตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำสมุนไพร
อ๋อสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแหมนี่
ค่ะ
ค่ะ
ทำต้มยำกันอยู่เหรอครับเนี่ยโอ้โฮกลิ่นน่าทานมากเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
นี่ทำอะไรกันครับ
อันนี้คือเราทำน้ำมันไพลค่ะ
น้ำมันไพล
น้ำมันไพลใช่ก็คือบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะเนาะในส่วนประกอบของเราอะนะคะก็จะมีไพลที่ชมรมผู้สูงอายุกำลังหั่นอยู่นะคะไพล
อา หน้าตาเหมือนขิงเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะหน้าตาเหมือนขิงเหมือนข่าค่ะ ค่ะแต่จะสีเหลืองๆค่ะ
นี่คือเอาไปทำอะไรครับ
อันนี้ก็คือจะเอามาทอดค่ะก็คือใช่เอามาทอดเพื่อที่จะสกัดเอาน้ำมันของไพลออกมาเพราะว่าในไพลเนี่ยมันจะมีสรรพคุณในเรื่องของการลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดเมื่อยค่ะแล้วก็เอามาทาตามร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ทอด อืม อ๋อใช้ทาเอา
ใช่ๆก็คือจะไปใช้แทนลักษณะของเหมือนพวกน้ำมันมวยน้ำมันอะไรที่เราซื้อตามร้านตลาดทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ
อืมก็คือแก้ปวดเมื่อยได้นะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วอะเราถ้างั้นเรามาดูดีกว่าครับว่า
ค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำ
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็จะมีส่วนผสมนะคะส่วนผสมก่อนว่าในเรื่องของน้ำมันไพลเนี่ยจะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเราใช้น้ำมันงาค่ะน้ำมันงา น้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะหรือว่าถ้าบางครั้งเนี่ยถ้าต้นทุนในเรื่องของน้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันแพงไปเราสามารถที่จะใช้น้ำมันพืชได้เหมือนกัน
อืม
นะคะ พวกน้ำมันงาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการรักษากระดูกนะคะแล้วก็ทำให้ซึมสู่ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อโอเคเราก็เอาเจ้าไพรเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ทอดในน้ำมันงา
ใช่ค่ะก็คือตั้งไฟตั้งน้ำมันงาเนี่ยให้ร้อนก่อนแล้วก็เอาไพลเนี่ยไปทอดค่ะทอดประมาณสัก1-2 ชั่วโมงให้ไพลเนี่ยมันกรอบ หรือดึงน้ำมันจากไพลเนี่ยออกมานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอากองเอากากไพลเนี่ยออกแล้วก็จะเหลือแต่น้ำมัน พอหลังจากกองเอากากไพลออกเหลือแต่น้ำมันแล้วเนี่ยเราก็จะมี
แล้วเจ้าไพรที่ทอดเนี่ยกินได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้สามารถที่จะกินได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้เอามาทานแล้วเพราะว่ามันเหมือนมันกรอบมันไหม้แล้วอะค่ะก็จะยังไม่ได้เอามาทานแล้วค่ะ
อ๋อนึกว่าแบบกรอบๆใส่เกลือหน่อยนึงนะอืม
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็คือของเราพอมันกรอบแล้วเนี่ยถ้าเรายังทำต่อเราก็คือ ที่กรอบแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ทิ้งบางทีเขาจะเอามาผสมในลูกประคบใช้ได้อีกค่ะก็คือในลูกของลูกประคบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม อ่ะถ้างั้นมาต่อกันก็คือเราได้เป็นน้ำมันละแล้วไงครับ
ค่ะ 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 และอย่างที่สองก็จะมีการพูใช้ในเรื่องของการพูด้วยก็คือเราจะตำการพูให้ละเอียดแล้วก็มาใส่ในน้ำมันด้วยแล้วก็มากรองออกเพื่อว่าการพูเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบเวลากล้ามเนื้อค่ะ
อืมคืออันนี้ไม่ต้องไปต้มลงไป
ใช่ไม่ต้องต้มลงไปค่ะแล้วก็จะมีส่วนผสมก็คือเพิ่มกลิ่น หอมดับชื้นเพราะบางทีถ้าเราไว้นานๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นอับเหม็น
อืมเหม็นน้ำมันนะนะ
หืนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็จะมีส่วนผสมของ พิมเสน การบูนแล้วก็เมนทอน
เป็นเรื่องของกลิ่นแล้วก็เหมือน
ใช่ค่ะกลิ่น
วัตถุที่ไม่ใช้วัตถุกันเสียแต่เป็นวัตถุธรรมชาติ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะเพิ่มความร้อนหน่อยนึงเพราะว่าเหมือนกับที่เราไปซื้อตามท้องตลาดอะค่ะก็คือจะมีความร้อนเพื่อจะได้ช่วยบรรเทาคลายกล้ามเนื้อก็จะมีน้ำมันระกำกับ
อืม คลายเนาะ
น้ำมันยูคาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อ๋ออันนี้ก็คือ
ค่ะ เพิ่มลงไป
ทำสามารถทำกันเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็น ลด รายจ่าย
จ่ายใน
ใช่ใช่
ในครัวเรือนได้
ครอบครัวใช่
ค่ะ
ด้วย
ค่ะใช
ใช่ค่ะ
่
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยได้อะไรจากการมารวมตัวกันทำไพรตรงนี้บ้างครับ
อ๋อส่วนหนึ่งนะคะ ตอนอันดับแรกก็คือตัวผู้สูงอายุเองนะคะนอกจากเอาไปใช้กับตัวเองแล้วเนี่ยนะคะก็ใช้ในคนในครอบครัวรวมถึงเผื่อแผ่ไปคนในชุมชนนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะเราก็เอาตัวเนี้ยไปใช้ด้วย อย่างที่บอกตอนแรกอะค่ะผู้สูงอายุเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อยเยอะเนาะก็จะไปสรรหาในการซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นยานวดยาหม่องหรือแม้กระทั่งสเตียรอยด์ยาลูกกลอนนะคะพอเราเริ่มมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วที่เราสามารถผลิตเองได้เนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่าย
อืม อืม
รวมถึงทำให้เรื่องของสุขภาพที่จะเกิดจากการแทรกซ้อนจากการใช้สเตียรอยด์เนี่ยค่ะ
พวกสารเคมีที่มาจากพวกยาลูกกลอนนะก็
อาค่ะที่ ใช่ใช่ลดลงลดลงนะคะแล้วส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
ความที่เรื่องของสุขภาพจิตได้แน่นอนมารวมกลุ่มได้มีการพูดคุยนะคะแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไปเผื่อแผ่คนในชุมชนดูแลผู้พิการนะคะก็เขาก็เกิดคุณค่าเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ
อืมแล้ว แหมเราได้มีเพื่อนด้วยนะ
ได้ใช่มีเพื่อนมาจากหลายกลุ่มนะคะไม่ใช่ว่าหมู่เดียวกัน
อ่าได้ อ่าได้มาเจอพบปะเจอกันมีเดอะแก๊ง
ใช่ค่ะ ค่ะก็
แล้วจะแลกทานข้าว
สิ่งที่เขาทำเนี่ย ลดต้นทุนเขาได้จริงๆนะคะในส่วนของสมุนไพรเนี่ยจากที่ไม่ค่อยมีการปลูกใช้เท่าไหร่ก็มีการใช้เพิ่มขึ้น
อืม
นะคะนอกจากใช้แล้วเหลือเยอะเกินก็ยังสามารถเอามาขายได้ที่ในส่วนของรพสตเราเนี่ยก็รับซื้อเหมือนกันเพื่อนำมาใช้ในเรื่องของการทำลูกประคบทำไพรในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆด้วยเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
อืม โอ้โหดีเลยครับถ้างั้นนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับเราไปดูกิจกรรมอื่นอีกครับว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ
ทำยาหม่องนะคะทำยาอมยาอมข่อยเนี่ยที่ทำบ่อยมากเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ทำยาดม ยาดมนี่ทำเป็นขวดเล็กๆแล้วก็ไปแจกพวกรักษาศีลน่ะ แล้วรู้สึกว่า คนที่ทำเนี่ยนะคะมาร่วมกันทำเนี่ยเขาก็มีความสุข
นี่เรากำลังจะทำอะไรครับ
ทำน้ำยาบ้วนปากจากข่อยค่ะ
อ๋อนี่คือข่อยใช่ไหมครับก็คือเราก็หาได้ทั่วไป
ค่ะ ทั่วไปตามท้องไร่ท้องนาของ ชนบทแถวนี้นะ
อ๋ออ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับวิธีทำ
ค่ะ วิธีทำก็ไปตัดข่อยมาจากต้นตามท้องไร่ท้องนานะคะ
นี่ ครับ
แล้วก็มาล้างให้สะอาดใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะไม่ต้องลอกแล้วก็ สับสับสับ
อ๋อสับละเอียดแบบนี้แล้วก็
แล้วตั้งน้ำไว้ให้เดือดแล้วก็เอาข่อยใส่ในน้ำ ต้มสักประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงค่ะ
อ่าก็คือ
แล้วก็มากรองเอาน้ำ
หลักๆก็คือเราต้มข่อยนี่ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่พวก
ค่ะค่ะ
เมนทอนการพูการบูนเข้าไปเพื่
ค่ะ เกลือแกงด้วยนะคะเกลือ
อความหอมเกลือแกง
ค่ะ เพื่อเค็ม
อืมครับผม
คือผู้สูงอายุมีความสุขนะ สนุกสนาน แล้วก็ไม่เศร้า แล้วไม่ได้อยู่บ้านแล้วมันเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูแลกันส่วนมากก็จะมาหาที่เนี่ย แล้วก็ไปเยี่ยมกันถ้ามีคนแก่ที่เขาติดเตียงนะคะ คุณหมอเขาจะพาไปเยี่ยมให้กำลังใจไม่ต้องทำอะไรเขาหรอกเขาได้คุย เพราะป้าเป็นคนคุยเก่ง เขาก็จะหัวล่อสนุกสนานน่ะรู้สึกเขามีความสุขกันทั่วหน้า
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย
คันน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงานเข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มีพ่อหลวง ขอตั้งปณิธานแทนหัวใจคนไทยทุกดวง ขอทำความ
ตอนนี้เราทำอะไรกันครับ
อันนี้เราจะมาทำลูกประคบกันนะคะ
ลูกประคบนะครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็น
ไพร
ไพลค่ะ
ไพลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนั้นสีแปลกๆอันนั้นอะไรฮะ
เป็นขมิ้นชันค่ะขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
อ๋ออันนี้เป็นขมิ้นชันใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมครับ สีจะแบบว่าส้มๆหน่อย
ส้มหน่อยค่ะ
วิธีทำยังไงครับ
วิธีทำน้องแนน
ก็ ค่ะก็จะมีส่วนผสมก็คือจะมีไพลที่บอก
ครับ
น้องเจฟไปแล้วนะคะแล้วก็มีขมิ้นชันนะคะแล้วก็จะมีตะไคร้นะคะตะไคร้ก็คือตะไคร้ที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะตะไคร้ ทั่วๆไปที่เราใช้ทำแกงเนี่ยค่ะอย่างขมิ้นชันกับ
อืม
ไพลเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดนะคะแล้วก็ตะไคร้เนี่ยจะเอาน้ำมันของมันในเรื่องของกลิ่นหอมระเหยนะ
ไฟ
ครับ
คะเนาะแล้วก็จะมี
ช่วยถือไหมคะ
อันนี้อีก
ช่วยถือไหมคะ
มีเกลือแกงค่ะเกลือแกงของเรานะคะ
อ่า
ก็คือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลสมาน
ครับ
ผิวนะคะแล้วก็ จะมีผ้าก็คือในเรื่องของการใช้ห่อลูกประคบแล้วก็เชือกนะคะก็คืออาจจะใช้เศษผ้าหรือผ้าดิบเราก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่ทำเขาก็อาจจะใช้เศษผ้าที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ อืมครับผมอันนี้ก็เอาไว้ใช้กรองเฉย
มาใช้นะคะ ใช่ ใช่แล้วก็จะมีอันนึงยกแล้วกันเนาะ
ๆครับ
นะคะ
แล้วก็อันนี้
ช่วยกันช่วยกัน
ก็จะมี
ก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆ
ใช่สมุนไพรต่างๆก็คือจะมีใบพับพลึงใบพับพลึงก็คือช่วยในเรื่องของ แก้ปวดบรรเทาอาการอักเสบเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีใบมะขาม นะคะแก้เกี่ยวกับเรื่องผิวหนังอะค่ะลดอาการคันแล้วก็จะมีมะกรูด หรือว่าใบมะกรูดก็ได้อันนี้ก็คือ ช่วยกลิ่นหอมแล้วก็ช่วยทำให้ตัวยาเนี่ยมันซึมเข้าสู่
มีน้ำมันนะคะมันจะมี
เป็นน้ำมัน
อ่
น้ำมัน
แล้วทำให้ตัวยาซึมเข้าสู่ผิวหนังเราได้ดีขึ้น
าอันนี้ก็หาได้ตามห้องน้ำต่างๆ
ใช่ใช่ทั่วๆไป
<laughs>
แล้วก็มีอันนึงอาจจะใช้ก็คือการบูนเพิ่มกลิ่นหอมเฉยๆแค่นั้นเอง
ครับ อืม
ค่ะ เสร็จแล้วก็คือเอาส่วนผสมต่างๆเหล่านี้เอามาหั่นใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
พอหั่นแล้วก็จะเอามาคลุกเคล้า แล้วก็เอามาห่อแล้วก็ใช้เชือกมัดเวลาจะใช้ก็คือเอาไปนึ่งให้ร้อนแล้วก็เอามาประคบ
อ๋อคือไม่ต้องต้มอะไรเลยก็แค่มีแค่ไพลใช่ไหมครับ
แค่นั้น ไม่ต้องต้มค่ะ ใช่
แล้วก็ขมิ้นที่อาจจะต้องตำนิดนึง
ขมิ้นค่ะ ใช่ใช่ค่ะและอันนี้ก็คือถ้าเราทำไว้ก็สามารถที่จะเก็บไว้แช่ในตู้เย็นไว้แช่ในช่องฟิตอะค่ะเก็บไว้ได้เป็นเดือนหลายเดือนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ครับ
ที่เราใช้เนี่ยส่วนหนึ่งเราเอาไปใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุอย่างที่บอกปวดเมื่อยใช้ได้ค่ะเพราะว่าของพวกนี้มีอยู่ในบ้านเรานะคะแล้วก็ในกลุ่มผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ก็จะใช้เหมือนกันนะคะโดย กลุ่มของอาสาสมัครที่ต้องไปดูแลผู้สูงอายุรวมถึงนักการแพทย์แผนไทยเขาก็จะใช้ลูกประคบเนี่ยแหละค่ะในการดูแลลดอาการปวดเมื่อยของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตรักษาในเรื่องปวดเมื่อยคนไข้ที่มาที่หาเรานะคะปวดเมื่อยก็จะใช้ลูกประคบเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะช่วยโดยเฉพาะเรื่องของคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะนอกจากใช้ลูกประคบนะคะรักษาผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ยทางรพ.สต.ของเรานะคะก็ยังใช้เรื่องของการปลูกผักนะคะมาช่วยรักษาผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยเหมือนกันนะคะ
ปลูกผักรักษาได้ไงครับ
เดี๋ยวจะต้องพาคุณจะไปดูนะคะว่ามันช่วยได้ยังไงค่ะ
โอเคครับถ้างั้นไปกันเลยครับ อ๋อนี่คือเขาสามารถที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยการปลูกผักใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ ผักนี่คือ ปลูกเองหมดเลย
ฝีมือค่ะฝีมือของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่พอเขาเริ่มขยับได้เขาก็เริ่มมาปลูกอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วชักอยากรู้แล้วครับว่าปลูกผักเนี่ยจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอพี่ลี วันนี้พาคุณเจมาเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงสบายดีไหม
ก็สบายอันตามอัตภาพเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ลีเล่าดีกว่าว่า เกิดอะไรขึ้น มีอาการป่วยคือเป็นอะไรยังไงครับ
อ๋อก็นอนอยู่ธรรมดาค่ะเช้ามาก็ไม่มีแรงแถบหนึ่งแล้วค่ะขยับไม่ได้เลยอะค่ะ
ขยับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยลุกนั่งก็ไม่ได้ขยับไม่ได้เลย
อ๋อแล้วในช่วงแรกเนี่ยลำบากไหมครับการที่แบบว่าจะออกมาทำ ผัก
คือจากเริ่มแรกไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฉันหายแล้วฉันทำไม่ใช่นะคะก็คือว่าพอถือไม้เท้าได้เนี่ย เดิน3 ก้าวเหนื่อยก็ไม่เป็นไรเอาเก้าอี้ไปนั่งก็ได้ วันนี้ได้3 ก้าวพรุ่งนี้มันก็คงเป็น4 ก้าวใช่ไหมคะ เมื่อเราทำได้แล้วลากไป ไม่จำเป็นต้องยืนทำใช่ไหมคะต้องนั่งทำก็ได้
ค่ะนี่เราก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะที่เราบอกว่าการปลูกผักรักษาคนไข้ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตได้เนื่องจากว่าก็จะเห็นว่าคนไข้กลุ่มนี้จะต้องมีการกายภาพบำบัดใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะผิดธรรมชาติของคนที่พื้นบ้านอย่างเราเนี่ยค่ะว่าจะอยู่ๆจะมาให้มันยืดเหยียดอะไรเงี้ยค่ะ
จะให้มาฟิตเนสก็ไม่ใช่
ใช่แต่ว่าเขาก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของออกกำลังกายโดยการพรวนดินปลูกผักการเดินรดน้ำต้นไม้เลยค่ะได้ดูแลผักของเขาส่วนหนึ่งสามารถทำให้เกิดรายได้ได้นะคะนอกจากกินเองในครอบครัวสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ยังไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยเนาะพี่เนาะส่วนหนึ่งเหลือขายนะคะแล้วก็จิตใจจะเห็นได้ชัด
เรื่องของกำลังใจ
ตอนแรกใช่กำลังใจนี่เห็นได้ชัดค่ะตอนแรกก็จะมีภาวะซึมเศร้าหน่อยพอได้ทำจะมีความสุขเพลิดเพลินกับการปลูกผักวันวันหนึ่งพี่ก็จะอยู่กับแปลงผักทำ แปลงผักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้เขามีสุขภาพจิตดีเรื่อยๆยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็สุขภาพกายก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ดีเลยครับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนำความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สมัยโบราณความรู้ที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาถ่ายทอดนะครับมันเป็นประโยชน์กับ คนหลายๆคนรวมถึงคนในชุมชนนะครับทำให้ชุมชนได้ก้าวไปข้างหน้าได้ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ลีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ทำเวลาให้มันมีค่าค่ะถ้าเราคิดว่าเรากินข้าวใช่ไหมคะเราทานข้าวแล้วกินยาเนี่ยนอนอยู่เฉยๆแล้วเส้นมันก็อยู่เฉยๆใช่ไหมคะมันก็สามารถที่จะยึดแล้วก็ติดก็ได้อะค่ะ แล้วมีประโยชน์ไหมคะหายใจทิ้งไปวันๆ ถ้าเราคิดได้แล้วหนึ่งคนรอบข้างเราก็ดีกับเราทุกคนใช่ไหมคะให้กำลังใจทุกคน ทุกที่ทุกหน่วยงาน เมื่อ <coughs> เรามีกำลังใจแล้วเราจะต้องมานอนให้เขาสมเพช นอนไม่มีประโยชน์อะค่ะ ก็ต้องลุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องวันนี้ทำ10ต้นใช่ไหมคะ ทำทีละต้น2ต้นก็ได้แล้วคุณทำ10วันหรือ100วันเนี่ยคุณจะได้มากอะค่ะ
เจฟฟรีย์เชื่อว่านะครับทุกคนสามารถแบ่งปันความคิดดีๆให้กับกันได้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในสังคมของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กๆสังคมเด็กหรือว่าสังคมผู้ใหญ่ เราก็สามารถที่มีความสุขได้ครับ เพียงแค่เราร่วมกันสร้างร่วมกันดูแลเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ
เอาสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไปเผื่อแผ่คนในชุมชนดูแลผู้พิการนะคะก็เขาก็เกิดคุณค่าเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าน้ำมันนวดของกลุ่มผู้สูงอายุทำมาจากอะไรเป็นหลักครับพิมพ์ FA1 ตอบว่าว่าน พิมพ์ FA2 ตอบว่าสับปะรดทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างเลยครับ และนี่ก็เป็นรายชื่อของผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วครับยินดีด้วยครับ
<laughs>